ท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกศูนย์เก้าสี่
เฮ้ย ผมถูกทุกคน ผมซื้อสามตัว ผมถูก
ต่อ
วันนี้เรามาอยู่กันใน map นะครับผมผู้เล่น Roblox ทุกคนนะฮะ ที่อยู่ใน map เกมนี้ก็ประมาณ เจ็ดพัน ล้านตัวรวมถึงตัวคุณเองด้วยนะครับผม เฮ้ย
Wow.
เปิดคลิปเหมือนกับแตงฟอร์เลย แต่ผมไม่เหมือนแตงฟอร์นะฮะ ผมจะมาซื้อหวยตามเลขของผม ผมไม่รู้ว่าผมตัวที่เท่าไหร่ เออ ในแบบนี้ก็เถอะนะฮะ ต้องเข้าไปดูกันก่อนนะครับ ผมจะซื้อหวยตามเลขเลยเป๊ะๆ ซื้อเป็นใบเลยนะครับผมเหี้ยจะส่งเสริมเล่นการพนันให้กับเด็กปะวะ จะโดนหิ้วไหมเนี่ย ก็ก็ซื้อตามเลขอะนะฮะ มันขึ้นเลขที่เท่าไหร่ก็ซื้อแต่เลขตามนั้นอะมีบริจาคสูงสุดนี่มันอะไรวะเนี่ย โอ้บริจาคสูงสุดด้วยนะครับ และนี่ก็คือ สามห้า พี เอ็กซ์ เฮ้ย นี่คือบุคคลในตำนานเหรอ หรืออะไรอ่ะ หรือเราคุยได้ใช่ไหม เออเออไม่เกี่ยวนะฮะ โอ้ยอุตส่าห์ดูแตงฟอร์มาว่าจะไม่ตกปะโถเอ้ย เออ มันมีรูลืมไปนะครับ เอาละครับผม ผมจะไม่พูดมากอะไรมากมาย ค้นหาผู้เล่นเลยครับผม นี่ ชื่อผมเลยฮะ เฮ้ย ชื่อตัวเองหายปะโถแป๊บหนึ่ง มาค้นหาผู้เล่น หุยนี่แรงหน่วงนี่มันอะไรกันเนี่ย ตัวจะแตกอยู่แล้ว และนี่ก็คือ เลขตัวละครผมนั่นเองนะครับผม โอ้ย หลักมันเกินไปหรือเปล่าเนี่ย สามสองสี่สามหกแปดหนึ่งเก้าสี่ศูนย์แม่ให้ไปจะซื้อยังไงแล้วทีนี้ ปังฟ้า กี่ล้านวะเนี่ยเฮ้ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านครับทุกคน โอ้โห มาดูกันครับผมว่านกพลัสจะมีเลขนี้หรือเปล่าไปพันล้านเลยเหรอ นกพัดครับทุกคน <laughs> เฮ้ยเขาไม่ได้จ่ายนะเว้ย แต่เราจะซื้อนะครับผม ถ้าผมถูกเนี่ย ผมจะแจกคนดูคนละบาทนะครับ มันยังเดือนสิงหาอยู่ครับทุกคน โอเค พรุ่งนี้ครับ
Two thousand years later.
ใครที่อยากจะหา G-Man ไปเทรดแบบอึ้งๆแบบผมเนี่ย ก็ได้ที่ร้านบิวปากรช็อปนะครับผม หรือจะตามหา map Toilet Tower Defense ร้านบิวปากรก็จัดให้แบบจุกๆ ทั้งตัวอัปเดตใหม่และอัปเดตเก่าก็เข้ามากันไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับ เยอะจะจัดหรือว่าจะเป็นแบบคู่แข่งอย่าง Skibidi Toilet Tower Defense ก็เยอะด้วยเช่นกันครับ ก็ลองหากันดูนะครับว่า ตัวไหนจะโดนใจสำหรับคุณ จุกจุกและยังไม่พอยังมีอีกหลากหลายแมปอีกด้วยครับผมอยากได้แมปไหนก็จิ้มกันมาได้เลยครับจุกจริง เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือวันที่หนึ่งกันยานะฮะเรามาดูกันว่าเฮ้ยเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงจะปิดระบบแล้วครับทุกคนเขาบินหาตัวเองก่อนแป๊บอยู่ตรงไหนวะว้าโอ้โหว้าปุ๊บก็เป็นอย่างนี้เลยนะฮะและนี่ก็คือเลขของผมที่จะค้นหาในวันที่หนึ่งนี่เจอหรือเปล่ามาดูเชื่อจะหาเลขยังไงดีวะจะหาครบหกหลักมันก็แทบจะไม่ได้นะครับต้องพิมพ์จากท้ายมาเดี๋ยวขออ่านจอแป๊บอ้าวอ่ะไม่มีอีกหนึ่งเก้าไม่เจอแปดหกไม่เจอบ้านะค้นหาแบบสุ่มตัวเลขรูปตัวเลขยังไม่มีอะไรว่าหวยหมดเหรอครับท่านผู้ชมฮะ <laughs> ล่างบน <laughs> ล่างบนแล้วกันนะครับคนรัฐบาลไม่มีเอาละครับท่านผู้ชมเราก็ต้องซื้อล่างบนเอาแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นเก้าศูนย์สี่นะฮะและหกแปดหนึ่งนะครับผมสลับกันสามตัวหรือว่ามันจะมีแปดหนึ่งเก้าด้วยวะก็ไม่รู้นะครับผมเราจะเน้นตัดสามแล้วกันนะฮะเก้าศูนย์สี่และก็หกแปดหนึ่งโอเคครับผมดิวรู้ผลสี่โมงฮะ <laughs> ดิวจัด
สี่ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกศูนย์เก้าสี่
เฮ้ยผมถูกทุกคนผมซื้อสามตัวผมถูก
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่นะคะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
ผมถูกสามตัว อ่า แต่ ผมลองไปถามดูแล้วนะครับ คือ ไอ้สามตัวท้ายเนี่ย มันกลับไม่ได้ครับ เอาละครับ
เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าสี่ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก
เรา เลขที่ป้ายละเก้าศูนย์สี่อ่ะ
เก้าสี่รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะ
ไม่ได้ซื้อเก้าสี่ซื้อเก้าศูนย์สี่ซื้อแต่สามตัวล้วนๆ
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทค่ะและ
ศูนย์เก้าสี่และเก้าสี่ติดกันเลยอ่ะ ก็แปลว่าถูก
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งนะคะมีสองรางวัลค่ะเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ
สามตัวแล้วก็ถูกสองตัวด้วย สองรางวัลรวดเลย รางวัลที่หนึ่ง
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
ผมไม่ได้ซื้อแค่สองตัว แล้ว <laughs>
ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก
เลข
หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หก หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หกฟังอีกครั้งค่ะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก
อื้อหือ
หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หกโดยที่รางวัลที่หนึ่งนะคะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลค่ะเลขที่ถูกรางวัลคือ
เย้ ถูกแดก
หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์ห้า หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์ห้า และหนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์เจ็ด
ถูกแดก
หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์เจ็ด
ร้านจินเกช็อปร้านของกับผมเองนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นร้านที่สุ่มตัวละคร Toilet Tower Defense และ Skibidi Toilet Tower Defense ที่เป็นกล่องใหม่ล่าสัตว์กันเลยทีเดียว เอ้าหมดไปแล้วเหรอเนี่ยแม่งก็ตึง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเติมก่อน <laughs> เฮ้ย บอกคำเดียวว่ามีตัวละครตึงๆที่คัดมาเป็นพิเศษที่อยู่ในนี้แน่นอน แทบจะไม่มีตัวละครกิกกี้เลยก็ว่าได้นะครับ ก็มีตัวละครอีเวนต์ตัวละคร cosmic godly และ mythic แบบพิเศษ วิธีรับของรางวัลก็เข้าที่ติดต่อรับของตรงนี้เลยครับ แล้วก็แชทส่วนตัวทิ้งไว้เลย หรือจะคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้นะครับผม